ไปจากน้ำคันดินตรงนี้นะครับอันนั้นจะมีชื่อว่าเมืองนอกนะครับ จะมีเนื้อที่ 1,589 ไร่นะครับ เมืองนอกนะครับ ยังไม่สำรวจพบโบราณสถานสำคัญนะครับ จะเป็นพื้นที่โล่งแล้วก็มีสระน้ำเยอะซะมากกว่านะครับ ก็เลยไม่ได้เปิดให้ชมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปชมเมืองในกันนะครับ ตรงโบราณสถานกลางเมืองนะครับ แล้วก็มีหลุมโครงกระดูกนะครับ
ที่เขาขุดเจอบ้านวังมะนาวนะครับ คือที่เดียวกัน
ที่ไหนครับ
ที่ผมเคยอยู่
ขึ้นเป็นมรดกโลกเขาก็เวียนคืนหมดเลย
ไอ้ที่เห็นเป็นหินศิลาแลงด้านข้างนี่คือของเดิมก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ครับวันนี้เขาทำขึ้นมาใหม่ครับ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นกลุ่มโบราณสถานขนาดเล็กนะครับรอบเหมือนเป็นศาลาที่พักอะไรนะครับ จะมีแบบนี้อยู่ทั่วนะครับ ประมาณ112ที่นะครับ112แห่งนะครับ ที่อยู่ในอุทยานนี้นะครับ แต่ว่าเป็นโบราณสถานขนาดเล็กนะครับ เนี่ยกลุ่มโบราณสถานใหญ่ๆจะอยู่ตรงด้านหน้าตรงนี้หมดเลย
ลูกนี้ มีอยู่อย่างนี้หรือว่า
สระนี้มีอยู่อย่างนี้อยู่แล้วครับ อันนี้เป็นสระเดิมครับ แต่ว่าขุดลอกใหม่เอาน้ำไว้ใช้หน้าแล้งนะครับ สระนี้จะมีชื่อว่าสระปางนะครับ ทั้งหมดมี70สระนะครับ อยู่ในเมืองในนะครับ อันนี้ใหญ่สุด ก็สายมือตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นปางสีเทพนะครับ เป็นปางประธานขนาดใหญ่นะครับ ปางนี้จะมีอายุ 900 ถึง 1,000 ปีแล้วนะครับ ปางสีเทพเป็นของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ ปางสีเทพจะมีสระน้ำโบราณเล็กๆอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับ เหมือนเป็นสระน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ตรงกลางนะครับ อันนี้จะมีชื่อว่าเขาคลังในนะครับ เขาคลังในนะครับ จะมีอายุ 1,400 ปีนะครับ ทางด้านทิศตะวันออกครับก็จะมีเป็นธรรมจักรนะครับ ส่วนทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ที่มีหลังคายื่นคลุมออกมานะครับ ตรงนั้นจะมีเป็นประติมากรรมปูนปั้นคนแคะนะครับ คนแคะจะมีทั้งหมด 5 หน้านะครับ จะมีหน้าลิง หน้าสิงห์ หน้าช้าง หน้าคน แล้วก็หน้าควายนะครับ 5 หน้า คนแคะตรงนี้นะครับ ที่เขาเอาไปทำเป็นไอติมคนแคะศรีเทพนะครับ แล้วก็เขาข้างในนะครับ จะนับถือศาสนาพุทธนะครับ ถัดมาจากเขาข้างในนะครับ ด้านหน้าตรงนี้เป็นปางสองพี่น้องนะครับ จะมีปางองค์ใหญ่กับปางองค์เล็กนะครับ เป็นองค์ใหญ่นี่จะเป็นพี่นะครับ องค์เล็กข้างๆกันเป็นน้องนะครับ ปางสองพี่น้องจะมีอายุ 900 ถึง 1,000 ปีแล้วนะครับผมจะอยู่ในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ จุดนี้เรานั่งรถผ่านกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูหลุมโครงกระดูกกันก่อนนะครับ
ที่เขาเพิ่งขุดพบเหรอครับ
อันนี้ขุดเจอนานแล้วครับ ตั้งแต่ปี 2531 นะครับ
อ๋อ
ถ้าเป็นที่ว่าเขา
ที่ดินถมอยู่อ่ะ
เพิ่งขุดใหม่อยู่ด้านนอกเลยครับ เขาข้างนอก
อ๋อเดี๋ยวเราผ่านใช่ไหมครับ
อันนั้นต้องขับรถส่วนตัวไปเองครับผมอีก 2 กิโล
ได้ ได้ครับ
ครับผม จะใหญ่กว่าเขาข้างในตรงนี้ 2 เท่านะครับ แล้วก็สมบูรณ์กว่ามากๆครับ อันนี้ก็เป็นสระน้ำโบราณนะครับ อันนี้รูปทรงเดิมปล่อยไว้ธรรมชาติเลยนะครับ ตั้งแต่เจอ ไม่ได้ขุดลอกเพิ่มเติมนะครับ กระดูกช้าง 1 โครงแล้วก็มนุษย์อีก 5 โครงนะครับ โครงกระดูกมนุษย์ที่สมบูรณ์ที่สุดจะมีแค่โครงเดียวนะครับ จะเป็นโครงกระดูกมนุษย์เพศหญิงนะครับ สูง 180 เซนติเมตรนะครับผม จะมีอายุ 1,700 ปีนะครับ โครงกระดูกช้างก็จะมีอายุ 900 ปีนะครับ เดี๋ยวจุดชมโครงกระดูกตรงนี้ให้เวลานักท่องเที่ยวชม 10 นาทีนะครับ ชมเสร็จก็กลับมาขึ้นรถได้เลยนะครับ โครงกระดูกอยู่ในอาคารด้านหน้านะครับ ข้างในก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้เลยนะครับ
แหล่งโบราณคดียุคก่อนประวัติศาสตร์บริเวณเมืองโบราณศรีเทพและพื้นที่ใกล้เคียง ในปี 2531 อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพได้ทำการขุดแต่งโบราณสถานหมายเลข 17 ซึ่งตั้งอยู่บนเนินดินแห่งหนึ่งในเมืองในขณะเดียวกันได้ทำการขุดค้น ทางโบราณคดีบนเนินดินห่างจากตัวโบราณสถานไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ หลังจากขุดลงไปได้ประมาณ 1 เมตร พบโครงกระดูกช้างสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ลักษณะนอนตะแคงซ้ายหันศีรษะไปทางทิศเหนือ กระดูกขาหน้าไขว้ทับกันอยู่ขาหลังเหยียดตรง โดยมีกลุ่มภาชนะดินเผาสภาพเกือบสมบูรณ์จำนวน 3 กลุ่ม วางอยู่ทางทิศเหนือของกะโหลกศีรษะ นอกจากนี้ยังพบชิ้นส่วนหินบดอยู่ในบริเวณเดียวกันอีกด้วย
60 ปี
ขุดพบไป
จริงๆ40ก็ให้เที่ยวฟรีได้แล้ว คนสมัย
นะครับนักท่องเที่ยวเดินชมถ่ายรูปเลยนะครับทั้งสามจุดตรงโซนกลางเมืองได้เลยนะครับ ถ้านักท่องเที่ยวจะกลับนะครับ ให้ไปรอที่เต็นท์สีขาวนะครับ ขากลับขึ้นรถคันไหนกลับก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงปางสองพี่น้องนะครับ ตรงปางองค์น้องก็จะมีเป็นทับหลังอุมามเหศวรนะครับ จะเป็นประติมากรรมหินทรายแกะสลักนะครับ จะแกะสลักเป็นรูปพระศิวะนะครับอุ้มนางอุมาไว้บนตักนะครับ แล้วก็ขี่อยู่บนหลังของโคนนทินะครับ ตรงนั้นนะครับเขาก็จะมีความเชื่อนะครับ ว่าถ้าได้เดินลอดเข้าไปนะครับ ก็จะปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าสิ่งชั่วร้ายออกจากตัวได้นะครับ หรือว่าถ้านักท่องเที่ยวอยากจะขอพรนะครับ ก็เดินเข้าไปแล้วก็บอกชื่อบอกนามสกุลนะครับ แล้วก็บอกเรื่องที่อยากจะขอนะครับ ขอได้ทุกเรื่องเลยนะครับ ถ้าขอเสร็จแล้วก็เดินกลับมาทางเดิมนะครับ ปางสองพี่น้องจะอยู่ข้างๆครับ ที่มองไปจะเห็นตัวทับหลังนะครับ อันนั้นเป็นทับหลังเดิมนะครับ เป็นชิ้นที่สวยที่สุดที่เจอที่สีเทพเลยนะครับ ซ้ายมือจะมีห้องน้ำนะครับ กับร้านค้าสวัสดิการนะครับ ที่เป็นห้องกระจกนะครับ ตรงนั้นก็จะมีน้ำดื่มของฝากของที่ระลึกขายนะครับ
อันไหนที่ให้เข้าไปขอพรคะนี้ใช่ป่ะ
ครับข้างๆองค์ใหญ่องค์นี้นะครับ องค์ใหญ่นี่เข้าไม่ได้ครับ จะอยู่องค์เล็กๆข้างๆกันครับ
อ๋อ
ต้องดูจากทางด้านหน้านะครับ เดินตามบันไดนี้แล้วก็ขึ้นไปทางด้านหน้าได้เลยนะครับ กลับรอ
คุณปา ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
สีเทพค่ะ อุทยานสีเทพ ทุกคน วันนี้เรามาที่แปลกใหม่นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอุทยานศรีเทพ เรากำลังจะไปขอพรกันอยู่นะคะ ไกด์แนะนำว่าอันนี้จะขอได้หนึ่งอย่าง อยากได้อะไรก็มาขอ
นี่ด้านข้าง อันนี้ขอพรนะครับ อันองค์ใหญ่เขาไม่ได้เข้าให้เข้าองค์เล็ก แล้วก็มาขอพร
อ๋อ เข้ามาแค่นี้ ร้อนดีมากค่ะ
อันนี้สวยมากเลย
โอ้สวยจริงๆ นี่คนแคะใช่ไหม ไหน พี่คนแคะไม่ใช่นี่
ไม่ใช่ อันนี้ที่ปางนารายณ์อุ้มอะไรอะ
สมบูรณ์จริงๆด้วย So hot. ร้อนอ่ะ